มะนาวนั้นที่ฉันทำหล่นเอาไว้หยิบหน่อยได้ไหม พี่มากอยู่ไหน พี่มากอยู่ไหนพี่มากขา ไม่รู้เธออยู่ที่ไหน อยู่ไกลแสนไกล แต่ใจอยู่ใกล้เธอ พี่มากขา เธอรู้ไหม ใจฉันอยู่กับเธอ คิดถึงเธอ ทุกวันและทุกคืน
โอ้ยโอ้ย
สี่เสียงกลองรบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปกปากปฐพี
เฮ้
ยามรบแล้วก็เต็มที่ไม่ไม่มีทางขี่ไล่จับตะกแตนตกดึกคณะเตือนนาคิดถึงยอดรักที่งามวิไลข้าต้องระบายทันใดลุกขึ้นมาสาวเอาดาบมาขัดขัดขัด
เฮ้
เอ๊ะ